นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกับคาบที่แล้วคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องของสัญลักษณ์ผังงาน มี มีวงกลมเชื่อมใช่ไหมคะ มีลูกศร มีอะไรอีก มาดูกันข้อหนึ่งมีอะไร ข้อหนึ่งว่าไงเอ่ย อัลกอริทึมคืออะไร ข้อหนึ่งบอกว่าเป็นขั้นตอนที่ใช้ในการวาดภาพแก้ปัญหา สองบอกว่าเป็นขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ปัญหา สามเป็นขั้นตอนที่ใช้กำหนดแก้ปัญหา สี่เป็นขั้นตอนที่ใช้ประเมินผลในการแก้ปัญหา ข้อไหนเอ่ย ข้อไหน ข้อไหนเอ่ย ข้อใดคือสัญลักษณ์ของทิศทางการดำเนินงาน ใช้ลูกศรแสดงทิศทางจากซ้าย เออจากบนลงล่างซ้ายไปขวา ข้อความสั้นกระชับ มีการทดสอบความถูกต้องก่อน อัลกอริทึมและผังงาน ผังงานภาษาอังกฤษคือ flow chart นั่นเองนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้การเขียนผังงานนะคะ การเขียนผังงานเนี่ยแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ นั่นก็คือ การเขียนรูปแบบลำดับนะคะ แล้วก็การเขียนผังงานแบบทางเลือก และแบบที่สามคือการเขียนผังงานแบบทำซ้ำนะสามแบบนี้จะมีความแตกต่างกัน แล้วเราก็ต้องดูว่าใช่แสดงว่าเสร็จไหมลูก ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าบอกว่าไม่ใช่ปุ๊บแสดงว่าเสร็จหรือยัง ยัง ก็ต้องกลับขึ้นไปทำใหม่ตามเงื่อนไขเดิม เห็นความแตกต่างของผังเอ่ยการเขียนผังงานทั้งสามแบบแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะคะ จับผิดภาพว่า ผังงานในภาพเนี่ย ส่วนไหนที่มันผิดปกติ เพราะอะไรคะ ไม่มี ไม่มีหัวลูกศร เริ่มต้นจริงๆต้องไปอยู่ที่ไหน อยู่ด้านบนสิ้นสุดต้องไปอยู่ที่ข้างล่างอ้าวถูกต้องนะคะ สามรูปแบบมีอะไรบ้าง แบบหนึ่งคือแบบ เรียงลำดับอ่ะแบบลำดับแบบที่สองคือ ทางเลือกและแบบที่สามคือ คำซ้ำถูกต้องและยังมีหลักการเขียนผังงานที่ดีกี่ข้อ หกข้อด้วยกันเหมือนที่เพื่อนนำเสนอไปเมื่อสักครู่อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอจบเรื่องของอัลกอริทึมและผังงานเพียงเท่านี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ